สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพามาดูพัฒนาการของต้นพริกนะคะ ที่ต่ายได้เด็ดยอดไปเมื่อวันก่อนค่ะ ไม่นานค่ะทุกคนเขาแตกยอดมาแล้วนะคะ แล้วการเด็ดยอดต้นพริกแบบนี้มันกระตุ้นให้ทุกข้อของเขาเนี่ยแตกยอดออกมาดีมากๆเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ คือมันเป็นแบบเล็กๆนะ มองเห็นกันไหมเอ่ย เนี่ยเพียงไม่กี่วันนะคะเขาแตกยอดมาเร็วมากๆเลยเนี่ย ทางนี้ก็เหมือนกัน คือยังเล็กอยู่นะคะ แต่ก็อยากจะถ่ายให้เห็นเลยว่าเอ้ย มันใช้เวลาแค่ สองสาม วันเท่านั้นเอง น่าจะสองวันสามวันนะคะ ทุกคนไม่เกินสามวันน่ะเขาแตกยอดมาเร็วเหลือเกินค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วการแตกยอดเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นให้ต้นพืชเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องต่อสู้มีชีวิตอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันแบบมันช่วยได้เยอะมากๆนะคะ อันนี้เป็นต้นมะเขือค่ะทุกคน ต้นมะเขือเขาก็แตกยอดดีนะคะ ทุกข้อเนี่ยก็ออกมากิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะ สิ่งที่ต่ายสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่เรามีการเด็ดยอดไปเนี่ย นอกจากจะช่วยกระตุ้นให้ต้นพืชมีการแตกยอดออกมาแล้วเนี่ย มันช่วยทำให้ต้นพืชนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่แก่ไม่โทรมนะคะ เพราะฉะนั้นการตัดยอดเนี่ยเป็นสิ่งที่โอเคนะสำคัญเลยนะคะ ทุกคน เพราะต่ายลองลองตัดอ่าตัดยอดอะไรไปเนี่ยตัดตัดยอดตรงนี้นี่เห็นไหมอันนี้ก็แตกมาเพิ่ม มันเป็นวิถีของการเอาชีวิตรอดอะค่ะ กิ่งเนี้ยใบเนี้ยที่ที่ตัดออกไปร่องรอยเนี้ยค่ะ มันก็ทำให้แตกยอดนี้มาเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ลองดูนะ ว่าจะทำให้ต้นพืชต้นผักของตัวเองรู้สึกเฟรชชี่รู้สึกสดชื่นได้เนี่ย ก็ลองใช้วิธีการเด็ดยอด หรือลองใช้วิธีการตัดยอดดูนะคะ ถ้าเป็นต้นพริกเนี่ยก็ตัดยอดนะ แล้วมันใช้ได้กับหลายๆพืชหลายๆผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะ หรือเป็นกระเพราโหระพาอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงมะเขือด้วยนะ มะเขือก็สามารถทำได้นะคะ เด็ดยอดแบบเนี้ยก็เป็นการกระตุ้นให้ต้นพืชของเพื่อนๆเนี่ยแตกยอดออกมา ตอนนี้ต้นมะเขือของต่ายที่ปลูกอยู่ในกระถางนี้นะคะ เขาก็แตกดอก เอ่อ ออกดอกนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีอีกกระจุกนึง เนี่ยแบบนี้ค่ะ ออกดอกมานะคะ ก็โอเคเลยละค่ะ ผลลัพธ์ดีนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ดูเนาะ เป็นพัฒนาการนะคะ ว่าต้นพริกที่เราเด็ดยอดไปเนี่ย สองสาม วันเขาแตกยอดมาแล้วค่ะ เร็วมากๆเลยค่ะ ค่ะ เท่านี้นะคะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ ก็จะมาให้ดูพัฒนาการของการแตกยอดนะคะ ว่ามันเร็วมากเลยนะ แค่สองวันเองก็แตกยอดแล้ว ลองทำตามกันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ